พยายามที่สุดเลยที่จะ ที่จะเลียนแบบคือคือทำตามแล้วกันทำตามที่พระองค์ตรัสไว้ทั้งหมดหลักฐานปรากฏไว้ยังไงเท่าไหร่ท่านก็จะทำอย่างนั้นเข้าใจไหมอ่าเหมือนอย่างอ่าโยมสีกาเยอรมันน่ะเห็นป่ะเวลาท่านโมโหนะ อ่าท่านว่านะท่านยังว่าเป็นพุทธวจนะเลย ท่านว่าโยมท่านว่าไงให้โยมน่ะนะท่านว่าเป็นคนอย่าเป็นคนถอยอย่าเป็นคนอะไรอะไรเหมือนพระเจ้าตรัสท่านพูดนุ่มนวลมากนะท่านว่าท่านยังว่าเป็นคำพระศาสดาท่านไม่จะมาด่าโมโหโกธาถามแล้วท่านเนิบเนิบอย่างเงี้ยแล้วท่านจะไปเถียงใครท่าน แล้วถามว่าวัดนาป่าพงเนี่ยเขาใช้ผ้าขาวทอดเนี่ยไอ้คนไม่รู้ก็หาว่าอะไรว่าใช้ผ้าขาวทอดเขาใช้แต่จีวรทอดขาก ตุ้ย ก็คุณไม่รู้อ่ะอย่างลำพวยเนี่ยเขาไม่รู้คุณลำพวยเพลงกระโทกเนี่ยนะเขาไม่รู้นะเขาถามเนี่ยเป็นความรู้อันนี้ถูกต้องเลยนะลุงชอบนะลุงคุณไม่รู้คุณถามมาเราจะตอบนะอันไหนลุงตอบไม่ได้ลุงก็ให้ เอฟ ซี ลุงตอบเพราะว่าในเนี่ยเขาโอ้โหเก่งพอลุงเยอะตบมือให้พวกลุงหน่อยในนี้ เพื่อนเคยเห็นมาเจ๊กเล่นกลน่ะ อับดุลเอ้ยอับดุลเอ้ยถามอะไรรู้จักถามอะไรตอบได้อับดุลเร่นี่ใครนี่อีปลวก เก่งในเนี้ยตอบได้หมดอ่าแต่ตรงนี้ลุงพอปูปลาได้เดี๋ยวลุงตอบเองเกี่ยวกับทอดกฐินพระขาวเนี่ยนะสมัยพุทธกาลเนี่ยพระ พระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเนี่ยนะท่านเนี่ยคือสละหมดทุกอย่างเลยแม้กระดาษผ้าดีๆท่านก็ไม่เอาอันนี้เล่าแบบชาวบ้านนะ ท่านไปเอาผ้าห่อศพมั่งผ้าบังสกุลมั่งนะท่านเอามาแล้วท่านท่านก็มาทำให้เป็นผ้าเสียสีเข้าใจไหมทำผ้าเสียสีคือยังไงก็เอามาเย็บเอามาตัดและเอามาย้อมเพื่อนเข้าใจไหมแต่วัด วัดเราเนี่ยนะที่ลำพวยเพลงกระโทกเนี่ยนะที่เคยเห็นตามวัดเนี่ยแสดงว่า วัดของเธอเนี่ยเขาใช้อ่า อ่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียก ไตรผ้าไตรเขาถวายทั้งไตรเลยนะซึ่งวัดทั่วไปก็ใช้ไตรหมดแต่ประมาณสี่หมื่นวัดจะใช้ไตรถวายหมดแหละ ยกเว้นวัดนาป่าพงเพราะอะไรถึงใช้ไตรถวายไม่เพื่อน การที่ใช้ไตรถวาย ไตรถวายนะผ้าไตรถวายนะมันสะดวกพระ สะดวกพระพระจะได้ไม่ต้องไปวุ่นวะวุ่นวายนะพระที่เช้าเอนเพนนอนบ่ายๆพักผ่อนกลางคืนจำวัดดึกๆซัดมาม่าเนี่ยเขาก็ชอบความสะดวกสบายตบมือพระเหล่านั้นหน่อย พอโยมมาไปถวายแล้วเขาจะไปทำไงล่ะเพื่อนพอโยมมาไปถวายแล้วอ่ะนะพอโยมมาไปผ้าไปถวายเนี่ยอย่างว่าผ้าเนี่ยไปถวายอย่างเงี้ยเนี่ยผืนนึงเนี่ยแบบเนี้ยนะ เขาก็เอาผ้าเนี่ยไปเขียนจุดสามจุดตรงมุมตรงมุมเนี่ยเพื่อนเนี่ยตรงมุมเนี่ย อ่านะเอาปากกาเขียนจุดหนึ่งสองจุดสามจุดเขาเรียกพินทุภาษาพระเนี่ยเขาเรียกพินทุ เขาเรียกว่าพินทุผ้า ทำเพื่ออะไรทำให้ผ้านั้นเกิดความเสียสีเพราะพระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่าผ้าเนี้ยที่เธอเอามาเนี่ยสมมุติว่าเราไปถวายนะเป็นผ้าไตรเนี่ยนะเธอน่ะไม่ได้เอาไปห่มไม่ได้นะเพราะผ้านั้นยังไม่ได้เสียสีถึงจะย้อมเป็นสีกะสีน้ำตาลก็จริงแต่ถือว่าผ้านั้นยังใหม่ก็คือเป็นผ้าใหม่ไม่ได้เสียสีพระก็เลยโกงโกงอะไร โกงคำพระศาสดาโดยการใช้ปากกาวงตรงนี้สามจุดนะแล้วก็กล่าวว่าพระเนี่ย ผ้านี้เสียสีแล้วเอ้าตบมือให้ความหัวหมอของพระหน่อย และสิ่งนี้แหละก็ยึดถือทำตามกันมา เข้าใจไหมเพื่อน นะพอตามกันมาปุ๊บนะ พอทำตามกันมาปุ๊บทุกวันนี้ก็เลยทอดเป็นผ้าไตรสำเร็จรูปนะแล้วพระก็เอาไปห่ม นะเอาไปพินทุเขาเรียกพินทุแล้วก็ไปห่มถามว่าถูกต้องไหม มันก็คือถูกนะแต่ถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือถูก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววัดนาเนี่ยเขาคือทำตามอริยะเลยเขาเรียกว่าทอดกฐินแบบอริยะแล้ววัดนาไม่มีพระป่าเขาไม่ทอด วัดนาจะมีงานก็คืองานกฐินนะแล้วก็ งานรักศรัทธาตถาคตซึ่งก็ไปกันนะลุงก็ไปนะก็ไปเจอกันเนี่ยทุกงานนะเนี่ยนะที่วัดนาเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้ นะเขาไม่เอาหรอกสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าไม่สอนท่านไม่เอาท่านไม่ทำ ท่านจะทำแต่พระพุทธเจ้าบุกพระพุทธเจ้าบอกพระพุทธเจ้าสอนเท่านั้นก็ไอ้พวกนั้นมันถึงได้เกียรติขี้งาท่านเหลือเกินไง ก็นี่แหละเพราะว่าท่านทำถูกทำตรงทำจริงมันก็หาว่าท่านนั้นทำเกิน แต่ไอ้พวกมันนะไม่ทำตามที่พระพุทธเจ้าบัญญัติก็หาว่ามันทำพอดี ไปดูเถอะน่ะพระน่ะออกข่าวน่ะไม่มีความยุติธรรมหรอก นะดูสิกองทัพอะไรอ่ะ อ่ากองทัพที่บอกว่าเขาอ่ะมีหน้าที่ช่วยพระพุทธศาสนาน่ะเขาช่วยจริงไหม นะมีข่าวหลวงตาแย้มนะแล้วก็มีข่าวพระในกรุงเทพนะพระที่พิจิตรนะพระวัดหลวงพ่อโสธรนะโอ้ยปราชิกกันลืมเลยนะศูนย์พิทักษ์ธรรมของเขานะพิทักษ์ไหมเงียบกริบ แต่เป็นยังไง เป็นยังไง พอวัดนาป่าพงโอ้โห คนเอาเงินวัดไปใช้นะโดยไม่ถูกวัตถุประสงค์พระท่านทวงสาพระท่านทวงถามนะพอตอบไม่ได้เออกักนะ โอ้ก็ รวมหัวกับพวกนั้นเนี่ยทั้งที่ตัวเองนะต้องต้องทำอะไร นะคุณอยู่ในในเกี่ยวกับธรรมเนี่ยนะคุณตั้งชมรมคุณตั้งอะไรของคุณเนี่ยเกี่ยวกับธรรมะอะไรเนี่ยอย่าให้เรียกชื่ออะไรเพื่อนรู้แล้วละกองทัพอะไรเรียกแล้วมันก็ฟ้องอีก เรียกชื่อมันยังฟ้องเลยดูอาจารย์เบียร์น่ะมาอีกแล้วนะหมายอันนั้นอาจารย์เบียร์น่ะเขาเรียกตรงไปแต่อย่างผมไม่มีผมเรียกแค่นี้แหละนะไอกองทัพเกี่ยวกับพระพุทธศาสนานี่แหละ กองทัพอะไรไม่รู้ นะแต่ไม่ได้ทำเพื่อพระนะ ทำเพื่อตัวเอง อ่ะแล้วถามว่ามีใครเขาโง่อ่ะมีใครเขามีใครเอาอย่าอย่าพูดว่าโง่เลยมีใครเขาฉลาดน้อย คุณทำอย่างเงี้ยเขารู้กันทั้งประเทศนะแน่ เขาทำเขารู้เขารู้ว่าคุณทำอะไรคุณกลั่นแกล้งพระไหมคุณทำแบบนี้คุณกลั่นแกล้งไหมแล้วชื่อเสียงต่อไปคุณจะมีตรงไหน แล้วงานการคุณจะเป็นยังไง นะ แล้วต่อไปนะลูกศิษย์ลูกหาคุณน่ะจะมีความน่าเชื่อถือไหม ฮะเขาจะสง่าผ่าเผยไหมที่เขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาคุณน่ะนะแต่คุณก็ทำตัวแบบนี้นะทำตัวไม่ได้มี ไม่ได้มีคุณค่าสมที่จะให้ลูกศิษย์ลูกหาได้เชิดชูได้ให้ภูมิใจเลย แต่ในทางกลับกันพระอาจารย์คึกฤทธิ์เป็นไงเพื่อนโอ้โห งดงาม สง่างาม ผุดพองโอ้ยเดินไปไหนนะขอโทษทีละออร่าบานเลยเต็มไปหมดเลยมีแต่ออร่า แล้วพวกมันนะเป็นไงนะหน้าดำเป็นส้นตุยเลย ตรงไม่ได้ บอกมันหน้าดำเป็นส้นตุยแล้วกัน หาลงกันไม่ไหว เดี๋ยวนี้อีปวกเป็นไงอีปวกเรียกไง ไม่ได้เรียกพระนะไม่ไม่ได้เรียกชื่อนะเรียกพระคึกฤทธิ์นะตุ้ย เรียกสิเรียกพ่อก็สิก็ขามเข้าคุกไปข้างแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเท่าเรียกเรียกเวลาเนี่ยเขาล่อไปยื่นนะมึงเรียบร้อย โอ้ยคุยเหลือเกินคดีนี้ก็ไปทำช่วยเข้ามาคดีนี้ฉันก็ไปช่วยเข้ามาฉันชนะทุกคดีขากตุ้ย แหมหาว่าพระไปใส่ร้ายคนนู้นคนนี้คนนู้นห้าคดีคนนี้สิบคดียัดคดีเขาหมดใครขัดขวางพระอาจารย์คึกฤทธิ์เทศอ่าพุทธวจนะพระอาจารย์คึกฤทธิ์ใส่ใส่ร้าย พระอาจารย์คึกฤทธิ์เอาอะไรนะแจ้งความจับหมดตุ้ย เอาเถอะมึงไปช่วยเขามาห้าคดีขีดคดีวันนี้แหละมึงลองโชว์ความเก่งสิมึงเป็นทนายความเองนะมึงเป็นทั้งนักวิชาการทั้งทนายความอ่ะมึงลองช่วยตัวมึงเองสิว่าไม่เข้าตารางจะทำยังไง ทำยังไงไม่เข้าตารางทำยังไงฮะ แม่ปลวกฮะแม่ปลวกเอ้ย แหมเข้าเพลงเลยนะมึงไปล่อใครเข้ามาไม่รูปสวยจ้าโอ้ยแม่มหาจำเริญ พอวัดอ่ะนะลำพวยนะเขาทอดนะเขาทอดผ้าขาวแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพระอาจารย์ท่านจะตัด ท่านจะตัดเอาผ้าไปเนี่ยสมมุติเราไปหมื่นคนท่านก็ตัดหมื่นชิ้นนะ นะโอ้โหพอกไว้ตรงตะเข็บอะเพราะตรงตรงไหนที่ไปเสียดสีนะเสียดสีโดนอ่าโดนมือบ่อยปัดโดนบาดโดนอะไรเนี่ยนะถ้าเกิดห่มสักสองปีสามปีเนี่ยผ้าก็จะสึก ท่านก็จะเอาไปปะไว้ตรงนั้นป่ะแต่ปรากฏว่าพอเอาผ้านะหลายๆผืนเนี่ยไปตัดนิดนึงนิดนึงนิดนึงเนี่ยไปประกอบนะประกอบใส่ในผ้า ในผ้าที่พระห่ม ห่มคลุมอะนะจีวรอะนะปรากฏว่าตะเข็บมันหนา มันหนาผิดปกติ ตอนนี้พระอาจารย์ท่านก็เลยอ่ะเอาใหม่ ท่านก็เลยดึงผ้า ผ้าทุกผืนที่เราไปภาวนาท่านก็ดึงมาเส้นสองเส้นสามเส้นแล้วแต่ท่านก็มารวมแล้วท่านก็เย็บใส่ไปสาธุ เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะนะเพื่อนนะ ทุกคนที่ได้ไปทอดกฐินวัดนาป่าพงนะ เขาก็ได้อานิสงส์หมดแล้วผ้าที่ไปทอดนะเพื่อนผ้าที่ไปทอดนะรับรอง พระได้ครองจริงๆสาธุ เพราะว่าวัดเขาจะทำยังไงเขาก็จะดูสมมุติมีพระสิบองค์สมมุตินะมีสิบองค์เนี่ยเขาจะดูว่าปีเนี่ยองค์ไหนเก่า องค์ไหนเก่าที่สุดนะองค์ไหนเก่าองค์นั้นน่ะก็จะได้ไปก็จะปวนาจีวร ลุงน่ะลุงน่ะเคยได้อะไรไหมลุงวันนั้นลุงไปทอดนะไปทอดกฐินนะบังเอิญบังเอิญมีอยู่ปีหนึ่ง ตรงพระอาจารย์คึกฤทธิ์ชัย สาธุ โอ้ยผ้ากฐินนั้นน่ะพระอาจารย์คึกฤทธิ์คองโอ้ยลุงแม็กละบรมบปลื้มเลย เฮ้ยนะแต่ว่าถ้าพระองค์อื่นก็ได้เหมือนกันเพราะว่าภาวนากฐินแล้วเนี่ยโอ้โห พระในนั้นอริยะทั้งนั้นนะเพื่อนนะอริยะทั้งนั้นเลยนะเรามาถูกทางแล้วนะแล้วผ้าขาวเนี่ยนะที่เขามาทอดนะลำพวยคุณจำไว้เลยแถววัดบ้านคุณน่ะนะอันนั้นน่ะ เขาอะ ลักไก่ ทอดได้ไม่ได้แต่ถือว่าเป็นการลักไก่พระศาสดา นะถ้าเอาความจริงอ่ะมันลำบากนะก็ต้องมีอะไรมีพระที่เย็บเป็นมีพระที่เย็บเย็บผ้าเป็นมียะพระที่ย้อมเป็นอะไรเป็นเข้าใจมันไม่ใช่ของง่ายนะการที่จะเป็นพระอริยะเนี่ยเดินตามรอยพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ใช่ของง่ายเลยแต่ถ้าเดินตามรอยสาวกโอ้ยโคตรง่ายเลย มหาแสงรวมเศษบอกสวัสดีครับลุงสวัสดีนะครับมา อ่าปองบอกสวัสดีลุงแม็กสวัสดีไปแล้วสวัสดีครับแล้วก็สวัสดีญาติธรรมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ อ่า นันทิละนันทิบอกพระพุทธรูปรูปปั้นมีลักษณะต่างกันทั่วโลกจริงค่ะลุงแม็กใช่มันเอา มันเอาตรงไหนไม่ได้หรอกนะเพราะฉะนั้นเราต้องเอาตามพระสูตรพระสูตรไหนตามที่พระศาสดาตรัสนั่นแหละ ลุงก็เห็นด้วยกับพระอาจารย์นะลุงเห็นด้วยกับท่าน เพราะว่าลุงมาคิดว่าเออในเมื่อพราหมณ์เนี่ยพวกพราหมณ์เนี่ยมันตรงกันข้ามกับพุทธอยู่แล้วใช่ไหมเขาเห็นเนี่ยเขาก็ต้องดูถูกอยู่แล้วเพราะว่าศาสนาเขาเนี่ยทางนู้นนะพราหมณ์เนี่ยเขาใหญ่สุด อ่าพราหมณ์กษัตริย์สูตรหรืออะไรก็แล้วแต่นะเขาเรียงกันไปนะเพราะฉะนั้นพราหมณ์เนี่ยใหญ่สุดนะในเมื่อพราหมณ์เห็นพระพุทธเจ้าปุ๊บเขาพูดเขาว่าปุ๊บลุงว่าแน่นอนเพราะอะไรถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าไม่โกนหัวแล้วมาบัญญัติให้พระโกนหัวมันจะใช่เหรอ ตัวเองไปบัญญัติเขาไม่ให้ปลงผมเอ้ยตัวเองไปบัญญัติให้เขาปลงผมปลงหนวดแต่ตัวเองมาไว้ทรงผมซะหล่อเลยอย่าหล่อยังกับณเดชน์แน่ โอ้โหเดินออกมายังก็สมบัติเมธานี สมบัติเมธานีสมัยก่อนนะแสดงหนังเรื่องมหาหิงนะเพื่อนนะเขาจ้างสมบัติตะปงผมนะโกนผมจริงนะเขาจ้างตั้งสองแสน หล่อขนาดไหนล่ะเพื่อนจ้างสองแสนนะหล่อขนาดไหนนะโอ้อย่างนี้แล้วก็นะถ้าเกิดว่าพระพุทธเจ้าท่านไว้ทรงผมได้แล้วป่านนี้บอลหล่อที่โอ้ยหล่อไปสามโลกเลย ก็ตัวท่านเองสอนตัวพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนพวกเราสอนสาวกสาวกาสาวโกทุกท่านเนี่ยให้เธอทั้งหลายเนี่ยสละทุกอย่างเลยนะไม่ให้มียศไม่มีให้มียศถาบรรดาศักดิ์นะให้มีแต่อะไรเพื่อน นะให้มีแต่เพียงบาตรและจีวรดุจอะไร นโยบายของท่านคือดุจนกไร้ปีกนะให้เหมือนกับนกไร้ปีกคือจะไปไหนก็ได้จะไปตรงไหนก็ได้ไม่ให้ยึดติดให้ตัวเองนั้นเบาหวิวว่างเลยสาธุ เอาแล้วมีพระอะไรอ่ะพระที่ท่านโดนขับออกจากวัดที่ที่ในกทมนะนะท่านออกไปนะโอ้ยปรากฏว่ามีรถขนของให้ท่านน่ะสามรถปิกอัพ แล้วถามว่าสามรถปิกอัพนะเพื่อนเอ้ยสามรถปิกอัพอ่ะฮะแสดงว่าท่านน่ะสะสมไหมเอาตบมือให้ท่านหน่อย เอาความจริงมาคุยกัน นะโอ้ยอย่าไปเอาความเท็จนักเลยแล้วผมถามจริงอะลูกหลานเราจะอยู่กันไงมึงสอนกันไปอย่างเงี้ยนะสี่หมื่นวัด สอนแบบนี้หมดแล้วเหลือแต่วัดนาป่าพงสอนแบบนี้อยู่วัดเดียวโอ้ยตายแล้วละอกอีแป้นจะแตก โน่นน่ะเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยหยิบมาชงมานิดนิดหน่อยหน่อยหยิบมาชงมาตุ้ย จะออกหมายจับและกำลังรวบรวมจะออกหมายจับและกำลังรวบรวมรวมอะไร ฮะรวมอะไรออกอะไร ฮะหมายเมื่อไหร่จะออกเนี่ยรอสภาอาจารย์เนี่ยบอกท่านเนี่ยออกพรรษาแล้วจนพระในวัดจะจะสึกกันหมดแล้ว ไม่ไหว อ่าเอบอกว่าสร้างได้ไม่ได้อานิสงส์อะไรจะสร้างเสียเงินไปทำไม อ่าการสร้างพุทธรูปเนี่ยนะพระเจ้าไม่ได้บัญญัติไว้ แต่ถ้าเราสร้างนะเพื่อเป็นนะเป็นที่เคารพนะเรานึกว่าเป็นสิ่งที่เราควรเคารพว่าเออพอเห็นปุ๊บเออนึกถึงพระศาสดาเนาะนึกถึงพุทธวจนะนึกถึงคำสอนก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าการที่เราไปตึงมากปุ๊บเนี่ยนะพอลุงเนี่ยถามว่าลุงเนี่ยมันตึงอยู่แล้วล่ะแต่ลุงไม่กล้าที่จะไปพูดตึงแบบนั้นเพราะตึงมากศัตรูก็มากเข้าใจลุงนะจ๊ะ อ๋อคุณลีบอกจริงค่ะคิดว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ครบพุทธวจนะเลยเข้าไปเข้าใจสมัยก่อนสร้างเป็นแสนแสนถวายวัดค่ะโอ้ไม่เป็นไรครับคุณลีสร้างแล้วถวายแล้วก็ไม่เป็นไรถือว่าสร้างตัวแทนพระศาสดาแต่ถ้าจะให้จ้าบจริงๆต้องสร้างพระธรรม อ๋อคุณลีบอกเดี๋ยวนี้เลิกสร้างถวายแล้วค่ะสาธุตบมือให้คุณลีหน่อย อ่าเอบอกใช่ค่ะเดินไปเสาชิงช้าเขาขายแทบอะไรแทบ ผิดเสียเวลาหลายวันจนฝ่าจะสั่งงานกันเสร็จเออไม่รู้เกี่ยวกับพุทธรูปเปล่านะไม่เป็นไรเดี๋ยวลุงข้ามมาก่อนลุงอ่านไม่ออก อ่าแล้วก็เอบอกมันโกหกตัวเองกันค่ะลุงเออ โกหกตัวเองจริงๆแล้วถามมาวันนี้นะโอ้ยพวกเธอน่ะหน้าแช่มชื่นลื่นลมกันแม่งทุ่มทุ่มครึ่งก็เฮ้ยกินข้าวเสร็จแล้วทำงานเสร็จไปฟังลุงแม็กเมาหน่อยเว้ยโอ้ยลุงแม็กก็บ้าบอลุงแม็กก็เลยเมากระจาย เอบอกอนันตริยกรรมอ่าเอบอกทำลายพุทธศาสนานะ อ่าเจ้าออนบอก มีบางคนบอกว่าใส่รองเท้าใส่บาตรก็ไม่ได้บุญแล้วเขาไม่เคยศึกษาพุทธวจนะก็นี่แหละไอ้ยี่ห้อนี้แหละตบมือคำถามนี้หน่อย คือเข้าใจไหมถามจริงๆนะพุทธวจนะเนี่ยมีไปทั่วโลกไหมเพื่อน นะ เจ๊ออนฟังให้ดีนะ พุทธวจนะเนี่ยมีไปทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมืองหนาวทำยังไงเมืองหนาวทำยังไงนะมึงใส่มึงไม่ได้ใส่รองเท้าเดินบาทมึงเดินไหวเลย ตามสภาพอากาศถ้าเกิดมันร้อนละอุล่ะนะถึงสามสิบห้าองศาสี่สิบองศานะพระท่านไม่ต้องตีนพองเลย พระท่านเดินบาตรท่านไม่ได้ว่าท่านไม่ได้ท่านไม่ได้ไปเดินลุยไฟเหมือนพิธีกรรมของกินเจเขานะ ถ้าว่าพิธีกรรมกินเจเขามีเดินลุยไฟนะลุยฝากหนามลุยหนามลุยหินลุยเหล็กอะไรอันนั้น เป็นพิธีกรรมของเขาแต่นี่พระท่านมาเดินบาตรนะ ท่านเจ็บเท้าก็ใส่ได้พระศาสดาบอกไม่ได้ห้ามไว้นะเพียงแต่สมัยก่อนเนี่ยบ้านเราเนี่ยรองเท้าไม่มี จะมีรองเท้าก็ต้องเจ้าขุนบุญนายนะในวังเท่านั้นถึงจะมีรองเท้าใส่แล้วคนบ้านนอกจะเอารองเท้าที่ไหนเออล่อจะกากมะพร้าว อย่าว่าแต่รองเท้าเลยผ้าอนามัยมีไหมสมัยก่อนเพื่อนแล้วคนโบราณทำไง ฮะเวลาเมนมาก็ต้องกากมะพร้าว ใส่ได้ไม่ต้องไปกลัวล็อกใส่ไปเถอะไอ้พวกนั้นมันยิบย่อยไร้สาระไอ้พวกนี้เขาเรียกพวกรู้ไม่จริงนะอ้าวตบมือให้มันหน่อยแม่งโง่ มันจะหลุดคำว่าโง่อยู่เรื่อยจะไม่พูดแล้วใช้คำว่ารู้น้อยแล้วกันสงสารเขานะอ่าลีคุณลีบอกปวกเขาจบหลายปริญญานะคะโอ้ นั่นแหละนะจบหลายปริญญาแต่ช่วยอะไรปวกไม่ได้เลยแม้แต่ปริญญาเดียว ตอนเนี้ยผมบอกตรงเลยนะ ผมบอกตรงๆเลยนะ ผมแนะนำเขาว่า คุณเดินไปเลยในวัดแต่เขาไม่มีใครทำร้ายหรอกนะแต่ต้องไปด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคุณปวกนะ คุณไปหาท่านเลยแล้วคุณไปเป็นพุทธวจนะตัวจริงเลยช่วยพระอาจารย์สอนสิคุณกล้าไหมนะคุณพลาดไปแล้วพลาดมาสักสิบกว่าครั้งแล้วก็ไม่เป็นไรนะแต่ถ้าถูกแต่ถ้าปวกสำนึกผิดนะปวกไปเลยนะ ไปเลยไปวัดนาป่าพงเลยเพราะตอนเนี้ยคุณเริ่มพูดคำว่าพระสูตรแล้วนี่ คุณพูดถึงคำว่าพระสูตรแล้วนะเพราะฉะนั้นนะคุณเข้าไปเถอะปวกเอ้ยอย่าไปยิงจองหองเลยถ้ายิงถ้ายิงเที่ยวนี้นะบอกตรงๆว่าไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง อานนท์อาปองบอกปองเกษตรอินดี้บอกอานนท์ในการล่วงไปแห่งเราทำก็ดีวินัยก็ดีที่พระองค์ตรัสไว้ดีแล้วจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปสาธุ เอบอกพระสงฆ์ไม่ใช้ไฟฟ้าไม่มีเน็ตมันไม่พูดก็นั่นไงมันจะไปพูดทำไมอ่ะถ้าพูดถ้ามันบอกว่าอุ้ยนะถ้าพวกนั้นนะถ้าไอ้นักข่าวหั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 วถ้วยนะถ้ามันพูดนะพูดมันก็ไม่เข้มข้นซิใช่ไหมมันก็เลยบอกว่าไงมันบอก พระวัดนี้เล่นโทรศัพท์ใช้ไฟฟ้าตุยตุยตุย พระวัดนาไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ใช้โทรศัพท์นะแล้วก็ไม่ใช้ไฟฟ้าฟังให้ดีๆใครช่วยไปบอกมันทีนะแต่พระอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยเวลาท่านเนี่ยนะจะบรรยายธรรมท่านจะมี iPad เครื่องเล็กๆนะแล้วก็ดูใน iPad เพราะว่าข้อมูลนั้นเยอะมากนะเพราะ ท่านต้องไม่แม่นยำถ้าท่านสอนไม่แม่นยำพวกเราก็จะพลาดนะแต่สำหรับลุงแม็กอะพูดผิดพูดถูกเพื่อนก็เข้าใจไม่ว่าอะไรเนาะ เอบอกแต่ไร้ปัญญาอืม อ่าเดี๋ยวดูมีใครคอมเมนต์เลยมีแต่ฟาร์มอาฆาตเอบอกมีแต่ฟาร์มอาฆาตพยาบาท นะไม่ได้อยู่ในฟาร์มรู้สึกนึกคิด พระอาจารย์เลยค่ะพระอาจารย์ไม่เคยนึกถึงไม่เคยพูดถึงอาจารย์มันไม่ใส่ใจหรอกก่อนอย่างเงี้ยนะก็ถามว่าใครอกแตกอ่ะฮะใครอกแตกตุยก็พวกมันนั่นแหละอกแตกตุย ก็บงลุงบอกเอาลุงเล่าถึงจิวยี่ในสามก๊กอะจิวยี่คนนี้โคตรเก่งเลยนะเป็นนายทหารโคตรเก่งเลยนะแตกเป็นคู่ปรับกับใครเพื่อนเป็นคู่ปรับกับขงเบ้ง ขงเบ้งเป็นใครขงเบ้งเป็นคนที่เก่งมากนะเป็นนักดูดาวเป็นนักคำนวณเป็นนักวางแผนเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างของคนจีนซึ่งขงเบ้งนี่ครับพอเอ่ยปุ๊บใครก็รู้จักหมดเขาเรียกว่ากงเบ้งดูดาวชะเออเอ้ยถึงดาวตก เพลงนี้ถึงคราวที่กงเบ้งนั้นหมดอายุไขเพราะตัวเองนั้นทำบาปมากท่านตัวกงเบ้งรู้ตัวนะ พอเห็นดาวตกแล้วกงเบ้งรู้เลยว่าเฮ้ย ถึงคราวเราตุยแน่แล้วกงเบ้งก็เลยตัดว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องจากไปเลยกลายเป็นกงเบ้งดูดาวชะเอิงเอ้ยเห็นดาวตก แต่คนที่ชื่อจิวยี่เนี่ยเป็นนายทหารเป็นแม่ทัพอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ ขงเบ้งขงเบ้งนี่เขาทำงานให้กับใครนะเขาทำงานให้กับอ่า เขาทำงานให้กับใครได้ก่อนแหมนึกชื่อไม่ออกอีกแล้วมันตัวละครมันเยอะไม่เป็นไรเอารู้แค่นี้แล้วกันเสียเวลานะ เป็นนั้นว่านะจิวยี่เนี่ยนะ พยายามสู้สู้สู้พยายามลุยลุยลุยสู้สู้สู้ลุยลุยลุยสุดท้ายก็แพ้แพ้ใครแพ้ขงเบ้งหมดก็อุปมาอุปไมยก็เหมือนกับพวกอ่านักวิชาเกินนะไอ้นักข่าวหัวตวยนะทนายกระดูกพรุกระดูกพรุนนะแล้วก็ใครแล้วก็อ่าแม่แม่ครูเป็นครูเป็นอาจารย์สอนโอ้ย